คึกคักตั้งแต่เช้า เปิดรับสมัครนายก อบต.พระขาวอยุธยาผู้สมัครหลายรายร่วมชิงตำแหน่ง ประชาชนแห่ให้กำลังใจคับคั่ง บรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกเทศบาลในหลายพื้นที่ทั่วประเทศเป็นไปอย่างคึกคัก โดยเฉพาะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งหลายตำบลได้เปิดรับสมัครอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในนั้นคือตำบลพระขาวอำเภอบางบาลที่บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ ประชาชนในพื้นที่พร้อมกลุ่มผู้สนับสนุนต่างเดินทางมาร่วมให้กำลังใจผู้สมัครจำนวนมาก ส่งผลให้บรรยากาศบริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลพระขาวเต็มไปด้วยความคึกครื้น ผู้สมัครหลายรายเข้าร่วมลงสมัครชิงตำแหน่งนายก อบต.ในครั้งนี้โดยหนึ่งในผู้สมัครที่ได้รับความสนใจจากประชาชนคือ นายรังสรรค์สุขเจริญผู้สมัครหมายเลขหนึ่งขณะเดียวกันยังมีผู้สมัครรายอื่นร่วมแสดงวิสัยทัศน์และยื่นเอกสารอย่างพร้อมเพรียง นอกจากประชาชนในพื้นที่แล้วผู้ใหญ่และผู้นำชุมชนจากหลายส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยังได้เดินทางมาร่วมให้กำลังใจผู้สมัคร พร้อมกล่าวย้ำถึงความสำคัญขององค์การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้ ซึ่งถือเป็นโอกาสในการคัดเลือกผู้บริหารท้องถิ่นที่มีความสามารถ เข้ามาบริหารงานและแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ การรับสมัครจะดำเนินต่อไปตามกรอบเวลาที่กำหนด ก่อนเข้าสู่ช่วงการหาเสียงและการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ ซึ่งคาดว่าจะได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง